จะหลุดไปเยอะมาก
เดี๋ยวเอามาซ่อม
เอาที่รอด ที่ตายเดี๋ยวมาซ่อมช่วงหน้าฝน
ซ่อมมาซ่อมเดี๋ยวเอากล้าที่มันโตแล้วมาซ่อม
อืมใช่ใช่มันต้องใหญ่หน่อยเนี่ย นี่มัน โอ้ยผมเอาไปไว้ที่บ้านนะโหแบบรดน้ำนะโอ้โหไม่งามที่เป่งเลยวะ ต้นพยุงกับต้นไอ้เนี่ยประดู่อะ อย่างงามอะ
เออ ทางนา
ยางนาไม่ได้เอาไปผมไม่ชอบยางนา
อ๋อเหรอ
ผมเอาพยุงกับประดู่ไป เอาไปใส่กระถางโอ้โหงามเขียวปั๊ดเลยอะ ก็จะไปปลูกตรงไอ้ที่ที่จะแลกกับเขา ข้างสระ ทำไป
เออ
เออ ปลูกแล้วก็ต้องรับผิดชอบ
ต้นไม้นี่เขียวแล้วเนี่ยเขียวแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวก็โตเป็นผืนป่า
มันต้อง ดูแลอย่างต่อเนื่องอะ
เออ
เพราะว่าทำมันเดี๋ยวแม่งตาย
ใช่ใช่
เออเราฝากด้วยแล้วกัน
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยม ปลูกมันเป็นช่วงธันวามันหน้าแล้งละหน้าหนาวหน้าแล้ง
อืม ช่วยกันดูแล
ต้องดูแล
แม่งเป็น ถ้า ไปมาดูแลมันตายหมดแล้วเนี่ยตายหมดทั้งแปลงอ่ะ ไม่รอดสักต้นหรอก
สำคัญคือปลูกแล้วต้องดูแล
อืม
ตาม ที่พ่อสอนไว้
ให้มันรอดเนี่ยแหละให้มันรอดช่วงนี้ไปหน่อย
ต้นกล้าของพ่อ